เมื่อวานนี้นะคะ ความเคลื่อนไหวนายกรัฐมนตรีก็สวมใส่ชุดราตรีสวยงามค่ะ เป็นประธานงานวันครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศ แล้วก็ชื่นชมนะคะในการเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ รวมไปถึงการดูแลทุกสุขของพี่น้องคนไทยค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปบรรยากาศกันค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายทหารชั้นผู้ใหญ่ เอก
Distinguished guests, it's our honor to extend to you all a warm welcome to the 88th anniversary of the Royal Thai Air Force.
ท่านด้วยบทเพลงอันไพเราะจากวงดุริยางค์ทหารอากาศ จากนั้นทุกท่านจะได้
โอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณากล่าวสุนทรพจน์เพื่อเป็นเกียรติแก่กองทัพอากาศ ขอกราบเรียนเชิญครับ
Her Excellency Prime Minister.
สวัสดีค่ะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารอากาศ กำลังพลกองอากาศ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นงานร่วมงานเลี้ยงนะคะ รับรองเนื่องในวันกองทัพอากาศประจำปี 2568 ค่ะ ก็ถือเป็นงานแรกของดิฉันนะคะที่ได้มาเจอกับทุกท่านค่ะ ต้องขอขอบคุณที่ได้ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสนะคะ มาเป็นส่วนร่วมของกองทัพอากาศด้วยในวันนี้ค่ะ ก็ตั้งแต่เข้างานมานะคะ ก็รู้สึก ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีการจัดโชว์ การจัดแสดงไว้อย่างสวยงามนะคะ เหมาะสม แล้วก็รู้สึกว่ามีการให้โอกาสน้องๆ เด็กๆข้างหน้าด้วยให้มาแสดงผลงานในวันพิเศษเช่นนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสมากๆที่ทางกองทัพนั้นเติมให้กับเยาวชนรุ่นเล็กๆของเรานะคะ ก็ทำให้น้องๆเขาก็จะได้มีโอกาสที่จะมีกำลังใจในการที่จะทำเรื่องดีๆเหล่านี้ให้กับประเทศชาติต่อไปค่ะ ในวันนี้เองค่ะที่ดิฉันได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะ ก็ขออนุญาตอวยพรนะคะ แล้วขออนุญาตเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านค่ะ ก็ทำงานหนักช่วยเหลือประชาชนกันมา ทุกๆวันตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็เนื่องในโอกาสที่จะ สงกรานต์แล้วจะปีใหม่ของไทยแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วขอให้มีแรงมีพลังกายพลังใจในการทำเพื่อพี่น้องประชาชนแบบนี้ต่อไปอีกนานๆเลยค่ะ แล้วก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสสงกรานต์นี้ได้กลับไปอยู่กับคนที่ตัวเองรักนะคะ อยู่กับครอบครัว อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวค่ะ ก็ขอ
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายปิฎกสุขสวัสดิ์คู่สมรสร่วมเป็นประธานในงานเลี้ยงรับรองเนื่องในวันกองทัพอากาศประจำปี 2568 ค่ะภายในงานมีบุคคลสำคัญเข้าร่วมอย่างคับคั่งทั้งฝ่ายความมั่นคงและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอาทินายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้ช่วยทูตทหารจากต่างประเทศค่ะ ทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการกล่าวแสดงความยินดีกับกองทัพอากาศว่ารู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาร่วมงานครั้งแรกขอขอบคุณที่ให้เกียรติเชิญมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้พร้อมกับกล่าวชื่นชมว่ากองทัพอากาศเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศและดูแลประชาชนในทุกด้านอย่างเต็มที่มาตลอดทั้งปีแล้วก็ทางด้านนายกนะคะมีการกล่าวบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังได้มีการอวยพรเนื่องในโอกาสใกล้ถึงวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยค่ะโดยขอให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีพลังใจและพละกำลังเพื่อทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปพร้อมกับอวยพรให้ได้กลับไปใช้เวลากับครอบครัวคนรักอย่างมีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
เป็นไงชุดนายกสวยไหม
สวยค่ะ
สีอะไร
หนูว่าสีทองพี่เก่ง
อ้าวตาบอดสีละตัง
มันสีเงินเหรอคะ
เหมือนสีทองนะ
อ้าว
ใช่ไหมแต่ว่ามาอัปเดตหน่อยนายกไป88ปีกองทัพอากาศสรุปว่าตอนนี้ทุกฝ่ายไฟเขียวหมดเรียบร้อยแล้วนะครับกองทัพอากาศตัดสินใจเลือกกริพเพ่นแทน
ค่ะ
F-16 รุ่นเก่าที่ใช้มาเกิน4ทศวรรษ
ใช่ค่ะทางด้านกองทัพอากาศนะคะก็ประกาศการตัดสินใจในการเลือกเครื่องบินขับไล่โจมตีรุ่นใหม่หรือว่า กริพเพ่น EF จากประเทศสวีเดนค่ะเพื่อทดแทนเครื่องบิน F-16 Block 15 ที่ประจำการในฝูงบิน 102 และ 103 ซึ่งใช้งานมานานกว่า 40 ปีค่ะโดยแผนการจัดหานะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 ระยะ ระยะละ 4 ลำ รวมทั้งหมด 12 ลำค่ะ คาดว่ามีมูลค่ารวมเกือบ 60,000 ล้านบาท แล้วก็คาดว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน กองทัพอากาศจะลงนามในสัญญาประมาณช่วงกลางปี 2568 นี้ค่ะ
ก็สรุปว่า 60,000 ล้าน
ค่ะ
1ฝูงเขาจะซื้อทั้งหมด12ลำนะครับ3ระยะระยะละ4ลำแล้วก็เดี๋ยวจะ เซ็นสัญญาเบื้องต้นคาดว่าน่าจะช่วงกลางปี68แต่ว่าเรือดำน้ำจีนยังไม่โผล่นะเขาต่อเสร็จหรือยัง
ใช่ค่ะ ยังไม่รู้เลยค่ะ
สงสัยจะ น่าจะส่งไม่ได้นะแต่ว่า เมื่อคืนทางรองนายกภูมิธรรมในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมไปร่วมงานด้วยแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ รัฐมนตรีภูมิธรรมเคยมาให้สัมภาษณ์แล้วใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินกริพเพ่น
ค่ะ ใช่ค่ะทางด้านรองนายกภูมิธรรมนะคะก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะโดยบอกว่าขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ลงนามอนุมัติด้วยตนเองนักข่าวก็ถามนะคะถึงความมั่นใจว่าเครื่องบินกริพเพ่นเนี่ยมันจะสามารถทำงานได้ทนทานแล้วก็คุ้มค่าหรือไม่ซึ่งรองนายกภูมิธรรมค่ะก็ระบุว่ามั่นใจในกองทัพเพียงแต่ขอดูรายละเอียดก่อนว่าสิ่งที่ได้มาคุ้มค่าหรือไม่โดยเฉพาะในเรื่องของราคาที่ต้องไม่เกินงบประมาณและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสวีเดนค่ะ สำหรับประเด็น F-16 แล้วก็ความสัมพันธ์กับสหรัฐนะคะทางด้านรองนายกภูมิธรรมก็เปิดเผยว่าได้มีการหารือกับทูตสหรัฐแล้วพร้อมยืนยันจุดยืนของรัฐบาลไทยว่าไม่มีนโยบายกู้เงินเพื่อซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์แต่จะใช้เงินที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
กริพเพ่นวันก่อนจำได้ไหมที่เขาทดลองขึ้นลงตรงถนนนะ
จำได้ค่ะค่ะ
ที่หาดใหญ่นะ ชอบแบบไหนมากกว่ากันตังระหว่าง F-16 กับกริพเพ่น
จริงๆรู้สึกว่า F-16 เนี่ยหลายคนเขาใช้เยอะนะคะหลายประเทศเนี่ยเขาก็ใช้ F-16 กันแต่ว่ากริพเพ่นเนี่ยมันก็มีข้อดีก็คือมันสามารถลงจอดถนนได้เลยอะค่ะก็ต้องลองไปชั่งดูว่าอันไหนมันคุ้มค่ากับการใช้งานมากกว่ากันค่ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดูแลต่ำกว่า F-16 ด้วยนะครับใช้รันเวย์สั้นกว่าหรือว่าถนนได้ สรุปว่า ทัพฟ้าเดี๋ยวเตรียม รับเครื่องบินล็อตใหม่ใช่ไหม 60,000 ล้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุ้มไหม 60,000 ล้าน12 ลำ
60,000 ล้านก็เครื่องบินมันน่าจะแพงแหละมั้งคะพี่เก่ง
ก็รักษาอธิปไตยทางด้านฟ้านะครับอันนี้ก็ความเคลื่อนไหวนายกรัฐมนตรี
ค่ะ